นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ โดยมีการได้ลองขับขี่ในบางรุ่นมาแล้ว และเป็นการปรับบริบทให้เข้ากับผู้บริโภคชาวไทยให้มากขึ้น หลายคนสอบถามหลังไมค์เข้ามาว่า รถมอเตอร์ไซค์แนว Naked กันอย่างมากมาย โดยในที่นี้เราจะพูดถึงมอเตอร์ไซค์ Naked ด้วยเหตุที่มันผ่านเวลาบทสรุปแห่งปีที่ผ่านมาแล้วระยะหนึ่ง ทำให้เราเกิดแนวคิดได้ว่าอาจจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนสามารถตัดสินใจในการซื้อรถคันใหม่ ในแนวทางของ Naked ที่วางจำหน่ายในตลาดปัจจุบันได้ จะมีคันไหนไปติดตามชมกันเลยครับ จะดีแล้วคุ้มค่าไหม ไปดูกันเลยครับ Royal Enfield Interceptor สองโมเดลจากประเทศอังกฤษ Royal Enfield Interceptor สองร้อยห้าสิบ และ Continental จี ที หกร้อยห้าสิบ โดยทั้ง Royal Enfield Interceptor หกร้อยห้าสิบ และ Continental จี ที หกร้อยห้าสิบ แทบไม่มีอะไรแตกต่างกัน ทำตลาดในประเทศไทยมาพักใหญ่ๆแล้ว ด้วยสิ่งใหม่บนเครื่องยนต์ของลูกสูบเรียง หกร้อยสี่สิบแปด ซีซี ที่มอบแรงม้าสูงสุด สี่สิบเจ็ด แรงม้า เอช พี ที่อาจจะมีข้อสังเกตในเรื่องของน้ำหนักตัวที่ดูจะสร้างปัญหาให้กับผู้ขับขี่ พอสมควร แต่เมื่อปรับตัวได้แล้ว น้ำหนักที่ดูเหมือนจะมาก กลับสร้างความมั่นใจในยามขับขี่ด้วยความเร็ว การเบรกที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงรูปแบบที่มีให้เลือกทั้งสองแนวทาง และราคาเฉลี่ยที่ สองแสน ต้นๆ ก็ทำให้ทั้งสองโมเดลกลายเป็นโมเดลที่น่าสนใจโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบในแนวของ Retro Classic